EFM on TV. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
มันไม่จริงเลยค่ะ
จริงแน่นอนครับ
อ่ะกลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้แซบๆ ร้อนๆ กันเลยนะฮะ ในเรื่องของคุณแม็กเดอะ Star กับไก่ภาสิทธิ์นะครับที่ผมว่าคุณไก่ภาสิทธิ์ต้องไปสะเดาะเคราะห์นิดหน่อยช่วงนี้
อืม
นะฮะเพราะว่างานเข้าตลอดเลยนะครับ หลังจากที่ล่าสุดนี้มีข่าวออกมาว่าคุณแม็กตอนนู้นนะนะคุณแม็กบอกว่าคบกันมาปีนึงอะไรประมาณนี้
ปีหนึ่ง
เฮ้ยซึ่งมันก็แบบแรงอยู่พาดหัวข่าวใหญ่โตนะฮะแต่ตอนหลังออกมาปฏิเสธ
โอ้แล้วออก โอ้แล้วออกมาพูดจริงจังด้วยนะ เออ นั่นสิ
ปฏิเสธใหญ่เลยพลวันกันทีเดียวบอกว่าไม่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 เคยไม่เคยก็แบบว่าไม่เคยพูดแบบนั้นอ่ะลองไปฟังแล้วกันว่าเบ็ดเสร็จแล้วฟังเสียงเขาสดๆแบบไม่ต้องอ่านจากที่นู่นที่นั่นที่นี่เขาเคลียร์เรื่องนี้ว่าอะไรครับ
เออตกลงยังไงกันแน่ ค่ะ
ก็งงอะครับว่ามันมีข่าวนี้เกิดขึ้นได้ไงทั้งที่ผมไม่ได้สนิทกับพี่ไก่ภาสิทธิ์อย่างที่เป็นข่าวออกมา กรณีที่อันแรกเลยที่บอกว่าที่ผมพูดไปก็คือไม่เคยไปคอนโดพี่ไก่ แล้วก็ไม่เคยคบกันอย่างที่เป็นข่าว ที่บอกยืดอกรับ ผมไม่รู้ว่าอาจจะพาดหัวข่าวให้ดูนะอ่านว่ายืดอกรับคบแบบไหน มันไม่จำเป็นว่าจะต้องคบเป็นเป็นแบบแฟนเนี่ยครับพี่หรือว่าแบบไหนอาจจะเป็นคบแบบเป็นเป็นเพื่อนร่วมวงการ แต่ก็ไม่ได้สนิทนะครับ บอกตรงๆว่าไม่ได้เครียดอะไรเลย แต่เราเป็นเกรงใจพี่ไก่ภาสิทธิ์มากกว่า ไม่ได้คุยเลยครับ สร้างกระแสให้ตัวเองหรือเปล่า ผมก็กำลังจะมีละครอยู่แล้วครับถ้าถ้าจะสร้างกระแสผมก็เต้นในอินสตาแกรม <laughs> จะเปิดโรงเรียนสอนเต้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นมันน่าจะน่าจะสร้างกระแสอะไรที่แบบ น่าน่าดูมีอะไรมากกว่าที่จะมาพูดแบบนี้ให้ตัวเองไม่มีพื้นที่อยู่ในวงการกลัวว่าถ้ามามาพูดแบบนี้แน่นอนผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มได้ว่าถ้ามีข่าวแบบนี้ออกมาณเวลานี้ผมผมชอบผู้หญิงนะพี่ สักสักวันหนึ่งพี่คงเห็น <laughs> ผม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 เข้าใจว่าหนึ่งผมเต้น ผมเป็นครูสอนเต้นโอเคมีฉีกแข้งแขกขาตัวอ่อน มันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อที่เด็กนาฏศิลป์สากลสักคนหนึ่งจะต้องจะต้องทำ ผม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 ชินเฉยๆอะครับ ก็ยังยืนยันว่าว่าว่าชอบผู้หญิงครับ คงจะต้องต้องมีอะครับ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพาจะจะพาสิทธิ์
อืม คุณภาวิน คุณภาวินเออ
พาวินพาวินไม่ใช่ภาสิทธิ์นะครับ
พาวินว่าไงจ้าพาวินว่าไง
คุณภาสิทธิ์อยู่ในข่าวเออ
เมาส์มันมันมากนะตอนที่แบบ วี ที อาร์ เขาเนี่ย
อันนี้ลองเล่าสิ ฉันอยากรู้อ่ะ
ก็เขาบอกแล้วไงครับเขาว่าเขาชอบผู้หญิงแม็ก
อืมเอาก็เขาก็ไม่เกลียด
ยังไงอ่ะ
เออเออก็
นี่จริงไหม
ใช่อันนี้อันนี้ก็พูดได้ว่าชอบผู้หญิงนะ
จริง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะชอบมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไงฉันก็เออฉันรู้เธอก็ชอบคุยกับผู้หญิงคบกับผู้
นี่ชอบผู้หญิงเชื่อไหม เออ
อืม
หญิง
นะฉันเป็นผู้ชาย
ในฐานะเพื่อน
ฉันเป็นผู้ชายหวานหวาน
อ่าอ่าโอเค
อ่าโอเคโอเค
โกนหนวดสักนิดนี่ไหม
<laughs> อ่าไม่ได้แม่ด่าแม่ด่าแม่ให้ให้
ผู้ชายหวานๆอ๋อแม่ว่าแม่ยังไม่รู้เนาะ
แม่ยังไม่รู้ยังไม่รู้นี่
อ่ะ
อ่า
นี่คือการแสดง
สรุป
อืม
ครับผมสรุปก็คือ
สรุปเป็นยังไงกันคู่นี้ยังไง
ก็หลังจากที่คุณไก่ก็ออกมาปฏิเสธแล้วคุณแม็กก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับเขาก็เคลียร์กันแล้วว่าเขาก็ไม่ได้กินกัน
ค่ะ เออ เขาไม่ได้คบกันนะโอ้โหกินหยาบจัง
อ๋อไม่ได้คบกันนะครับ <laughs> กินมันหยาบไปใช่ไหมเขาไม่ได้คบกันนะครับเขาบอกว่าอาจจะรู้จักกันในตามฟิตเนส
เออ เออ อ่ะ
ซึ่งผมได้ทราบมานะฮะว่าน้องแม็กเนี่ยนะฮะเขาเป็นสิงสิงเหมือนกับสิงอยู่ในฟิตเนส
อืม อ๋อชอบออกกำลังกายเพราะหุ่นเขา
อ้าวก็เขาก็โชว์ก็เขาก็โชว์โชว์หงโชว์หุ่น
firm มากคุณ
ใช่เออเขาอาจจะชอบเล่นฟิตเนสแต่ว่าแหล่งข่าวของผมเนี่ยเขา
เออ
confirm ว่าน้องแม็กเนี่ยเขาชอบวนเวียนอยู่แถวนั้น
เออ เออ
อืมแต่อยู่ตรงไหนในฟิตเนสล็อกเกอร์หรือเปล่า
เออเออเออ
อ่ะไม่
เขาต้องอยู่ตรงลู่วิ่งไหมพี่หรือไม่ก็เออ
ไม่ใช่ตรงที่ลู่วิ่งสิครับพี่
ตรงออกกำลัง
อ๋อโอเค
แต่ว่าหลังอาบน้ำนี่ก็ไม่ว่ากันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
กายไหม เออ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  เนี่ยแล้วคนก็หันไปมองว่าเขาเนี่ยพยายามสร้างกระแสเพื่อจะมีที่ยืนในในวงการบันเทิงหรือเปล่า เพราะว่าใครคือแม็กเดอะ
อืม
Star แม็กเดอะ Star ไหนแม็กเดอะ
อืม
Star สี่หูนานมากเก่าอย่างนี้
แต่เขาอ่าแต่ถามเขาว่าว่าว่าเขาว่าแม็กเนี่ยสร้างกระแสหรือเปล่าผมก็คุยกับแม็กนะว่าแม็กสร้างกระแสไหมเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นครับพี่เพราะว่าผมเนี่ยมีผลงานค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้
เออ อืม อืมอืม ค่ะ
ก็มีละครนะฮะตอนนี้ล่าสุด
อืม
เออ
ก็จะมีละครช่องเจ็ด
อืม
เออ
นะแล้วก็มีช่องอีกช่องหนึ่งทางฝั่งนู้นนะฮะ
อืมแล้ว
ถาม
ชายหญิง
สรุปจากวงนงวงในเอาจริงๆนะมีข่าวแว่วๆมาว่าเขาคบกันไหม
คำถาม อืม อ่ะ
หรือเขาคบกับใครอ่าถ้าเขาไม่ได้คบกัน
อ่ะ เดี๋ยวแจกแจงน้องแม็กก่อนนะครับน้อง
อ่ะคุณแม็กก่อน
อ่าอ่า
แม็กเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกว่าชอบผู้หญิงเนี่ยนะฮะก็มีแหล่งข่าวของเราของเรานะก็คือน้องแกะนะฮะกระซิบ
อืม อืม กระซิบมามา
กระซิบมาบอกว่านะครับแม็กเนี่ยก็ไปขอเบอร์
อืม อืม
อ่าบุรุษท่านหนึ่ง
อืม
นะครับบุรุษท่านนี้ก็มีมีเป็นเด็กอยู่ในโมโมเดลลิ่งหนึ่ง
อืม
อ่
นะฮะ
อืม
า
อ่ะซึ่งโมเดลลิ่งนั้นนะฮะน้องคนนี้เขาก็จะคุยกับเจ้าของโมตลอดเวลา
อ่า
ซึ่งอ่าเหมือนน้องน้องมอเนี่ยนะฮะเขาก็
อ่ะน้องมอ
<laughs> น้องมอน้องแม็กเนี่ยนะฮะเขาก็ไปขอแล้วก็มีการสนทนานิ่ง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 กัน
มอ เออ อ่ามุ้งมิ้งกับเด็กในโมนี้
อ่าแต่เขาว่าอาจจะคุยกันเรื่องสุขภาพเหมือนที่เขาบอกเขาคุยกับไก่พาสิทธิ์ป่ะ
เออ
อ่าอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพด้วยแต่ว่าอ่า ในเจ้าของโมเขาเขา confirm มานะฮะว่าเป็นข้อความค่อนข้างหวานหวาน
อืม อ๋อ
อ๋อ
หวานหวานทีเดียวเชียวนะฮะ
ครับผมอืม
ก็เลยเชื่อว่าเออน้องแม็กเนี่ยอาจจะเป็นผู้ชายหวานๆก็ได้นะ
อื
อ๋อ
ฮะตาม step
มอาจจะ something นอกรอบกับน้องคน
<laughs> โอเคโอเค
ใช่
นี้ด้วย
อ่าอ่า
อ่ามาถึงคุณ
นะคะ
อ่าอ่า
ไก่ประสิทธิ์บ้าง
เออ
อืม
คุณไก่ประสิทธิ์เนี่ยผมเชื่อว่าน้องแม็กเนี่ยเขาเป็นตัวหลอก
อืม
เพราะว่าคุณไก่ประสิทธิ์
เออก็มีคนบอกว่าเป็นไก่ภาสิทธิ์เพราะมีอีกตัวย่อออกมาอีก
อีกหลายตัวเลยนะฮะก็ที่ล่าสุดก็ออกมาคือคุณอคนอ
เจ้าของซุปไก่ก้อน
ไม่ใช่
อคานอ
อคนอนะฮะนี่อักษรย่อของผมนะ
อ๋อ
อ่าซึ่งเขาก็
ฮะ
อ่า
เล่นละครอยู่
ใช่อยู่เป็นนักแสดงอยู่ช่องสาม
เป็นนักแสดง ค่ะ
อ่าอ่าอคานอ
เขาบอกว่าก็มีการคบหาดูใจกันซึ่งคุณ
กับคุณไก่ภาสิทธิ์
ใช่ซึ่ง
คุณอนี่ผู้หญิงผู้ชาย
อ่ะคุณออนี่ผู้หญิงผู้ชายดีอะ
เออ อคนอ
ก็เป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
อคานอ
เป็น
ผู้ชาย
เป็น
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายครับผม
เอ อ
ใช่เขาก็อ่าผมก็ได้ไปสืบทราบกับน้องอคนอเนี่ยนะฮะเกือบพูดชื่อจริงไปเมื่อกี้
อืม อ่ะฮะ
อืม
<laughs> เกือบหลุดเกือบหลุดนะฮะ
เดี๋ยวโดนฟ้องนะคุณนะเออ
คุณอคนอเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่าเหมือนกับเขาก็บอกไม่มีอะไร
เออ
ก็คุยกันปกติ
พี่น้องเพื่อนกัน
พี่น้อง อ่าแต่ว่าเพื่อนก็คบกันนานนะคบกันนาน
เออ แต่วงใน แต่วงในบอกว่าคบกันอยู่
อ่า
แต่ถามจริงนะใครจะบอกว่ากินวะ
เอาบ้าแล้วเหรอยังไม่ถึง
จริงไหมแบบ
ถ้า
เวลา
เออกินแล้วล่ะอย่างเงี้ยไม่พูด
นี่ถ้าสมมติว่า
เออ
หรอก
ถ้าเป็นผมไม่ได้กินไก่ประสิทธิ์นะ
อ่าเออเนาะ
ผมก็ไม่พูด เนาะ
อืม
เป็นเด็กล่าแต้งเงียบๆดีกว่า ไม่รู้ยังไง
<laughs> ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเออไปกินที่อื่นอีกมันกินยากอะเนาะ
จะได้กินต่อ เออ ใช่
ชื่อเรามันจะออกไปแล้วอะเนาะ
จริ
จริง
งพาวินนักข่าวอย่างนี้นะ
<laughs> มา
แล้ว แล้วคุณไก่เนี่ยเขาเล่าว่ามีแฟนอยู่แล้ว
มีแฟนอยู่แล้วซึ่งเขาบอกว่าเป็นสจอร์จ
เออ สจอตคล้ายๆสจวตไหม
สจอตอยู่อ่าอ่ามันจะเป็นแบบว่าเครื่องบินสีม่วงๆอะฮะ
เออ
อ๋อ การบินเตยอะเหรอ
เออการบินเตยนะฮะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ต้องย่อแล้วมั้งมาขนาดนี้
ซึ่งอ่า
เออ
คนนั้นเนี่ยเขามีอักษรย่อว่าออ่าง
ออ่างอ่ะเมื่อกี้ก็ออ่างอีกแล้วอ่ะ
ออ่างอีกแล้วนะฮะ
เออเออแล้ว
ไก่นี่เขาชอบออ่างเป็นพิเศษนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเป็นอุ้มบ้างดีกว่า
อ๋อ เดี๋ยว
โอ๊ยตาย
เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีข่าวนะคะ คุณไก่ภาสิทธิ์ดิวกับพิธีกร EFM on TV นะคะ อย่างคุณอั๋นภูวนาถนะคะหรือไม่ก็คุณอ๋องนะคะ
ขอร้องจ้าหยุดจ้าหยุดจ้า
แล้วก็คุณอาวินนะฮะ
เออ อาวิน
อาวิน
อันนี้พยายามมาก
ขอมีส่วนร่วมตลอดจริงๆแก
ใช่แต่ว่าคุณคุณไก่เนี่ยเขาก็มีอีกคนนึงนะฮะที่เมาส์มาอีกมีอีกคนนึงเป็น
เอออีก มีอีกเหรอ
วี เจ นะฮะ
วี เจ
อักษรย่อขอไข่
โหยเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เป็นเป็นอะไรที่กินได้
ขอไข่เหรอ
อืม
ขันเงินเนื้อนวล
ขันเงินกินได้เหรอคะ
เขาเป็นวีเจ เหรอ
วี เจ เหรอ
ไม่ใช่นะ
วี เจ กินได้กินได้
คันเด
<laughs> พอเถอะพอเถอะนะฮะอันนี้คือเรื่องราวของคุณไก่บาสิทธิ์นะฮะที่บอกว่าเป็นตัวหลอก
ฮะ อื
ที่จริงแล้ว
ม
อืม
มีแฟนอยู่แล้ว
มีแฟนอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่เพราะว่าผมแอบเข้าไปดูใน
นะ
Instagram นะฮะก็เห็นรูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเหรอ
คุณ
ก็มี
อ๋อเขามีลงรูปคู่กับแฟนเขาเหรอ
เห็นว่าใช่นะแต่ไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่
แต่คุณไก่เขา
confirm นะฮะไม่ confirm
คุณไก่เขาก็ไม่ได้เปิดตัวไม่ใช่เหรอคะว่าเขาอยู่ในเพศไหนสถานะไหน
ใช่อาจจะเป็นเพื่อนหรือเปล่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
อืมแต่จริงมันก็มีผลกับหน้าที่การงานนะคุณ
อื ม
ใช่เขาอาจจะปิดไว้
เอออย่าเพิ่งพูดดีกว่า
อืมอุ้ยแต่จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องหน้าที่การงานเดี๋ยวนี้หลายคนก็เปิดเปิดกันเยอะ
<laughs> อ๋อ
ค่ะ
แยะนะแต่แต่เราก็อ่ะละไว้ตรงนั้นก็แล้วกันผมคิด
อ่ะ
อืม
ว่าแต่เป็นอันว่าตามติดกันต่อไปแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าคุณไก่ค่อยๆถูกแฉเนาะ
อ่ะ
อืม
ใช่
แบบว่าถูกแบบใครกินแล้วก็เอามาพูดงั้นหรอ
อ่ะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องของมากกี้อีกเรื่องหนึ่งผมขอ
อ่
ได้ครับอ่ะก่อน
อัปเดตหน่อย
า
ที่จะ
เพราะว่า
วันนี้ก็เป็นประเด็นประเด็นร้อนมากคุณ
bye bye กันไปนะฮะวันนี้ตกอกตกใจกันอยู่ดีๆ
ใช่
เออ
มากกี้ออกมายืนยันว่าเลิกกับแฟนที่คบหากันมากว่าแปดปีแล้ว
คุณต้อง
แต่ว่าผมได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องเขาแล้วนะฮะน้อง
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าขอขอห่างเฉยๆยังไม่ช่างว่าเลิก
ห่างกันสักพัก
อืม
เลิกไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรกัน
เอ้า
อุ้ยตายแรง
เอ้า
อ้าวก็เลย
จะดีอยู่แล้วเชียวแต่เกลียดคำว่าไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ยแหละ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรครับเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ
เออ
อ๋อเหรอแต่จริงๆตอนคิมเบอร์รี่เลิกกับ
อ๋อ
ก็คล้ายๆกันเนาะ
คุณ
กับเจษก็พูดแบบนี้
คุณเจษ อื
ใช่
ก็ห่างกัน
ก็เลย
ม
สักพัก
มองว่าเอ๊ะจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าซึ่งถามน้องมากกี้แล้วนะฮะว่าเป็นบอยประกรณ์หรือเปล่ามากกี้ก็บอกว่าไม่ใช่ค่ะเพราะว่าพี่บอยเนี่ยเขากำลัง
อืม
in love กับไข่หวาน
อ๋
โอ
อินแบบ
อ
้
สุดๆเพราะว่าไปไหนมาไหนเนี่ยมีไข่หวานตลอดเขาก็เลยบอก
อื
อืม
อ่ะอาจจะแบบแทรกเข้าไปตรงนั้นไม่ได้
ม
เออ
นะ
อืม
ไม่ใช่แน่
ไม่ใช่แน่นอนก็
หรือไม่แน่นะใครจะไปรู้ว่าคนที่เข้ามาแทรกอาจจะไม่ได้แทรกทางฝั่งมากกี้อาจจะแทรกทางฝั่งของคุณต้องก็ได้
ๆคุณต้องก็ได้
เออ
เออแล้วมีหลายคนเมาส์มาว่าอ่ะพอเลิกกันเลิกลากันแบบนี้แล้วเนี่ยมากกี้จะมีสิทธิ์ได้เล่นละครของค่ายชลลัมพีหรือเปล่า
เออ
ก็ยังมีสิทธิ์นะครับเพราะว่ามันคือการงานเนี่ยฮะเพราะว่า
เออ แต่คือเขาจบสวยใช่ไหมคู่เนี้ย
จบสวยเขาบอกเขาจบสวยเขาเป็นพี่น้องกันอะไรดีหมดเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเรื่องของเอ่อที่ห่างกันเพราะว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยมันไม่ตรงกัน
อืม อืม
เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่เนี่ยมันคนละขั้วเลยนะฮะ
อืม
ค่ะ
เพราะอามากี้อาจจะแบบติดเพื่อนคุณต้องอาจจะเป็นบอกว่าเรื่องของการผจญภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ด้วยอายุเขาห่างกันปะคะคุณ
อืม
ห่างกันด้วยนะครับผม
อืมอืมอืมอาจจะเป็นอุปสรรคนะ
อืมครับผมนะฮะอ่ะแล้วที่ก็บอกว่าแบบเฮ้ยกิ๊กใหม่เป็นนักแสดงดาวรุ่งที่แบบอยู่ในละครเรื่องนี้ที่คุณต้องเป็นผู้จัดด้วยชื่อพลอยภัทรา
อ๋อ
ภัทรากรอะไรสัก
อ่า
พลอยที่เล่นไอ้นี่ใช่ไหม
อย่างหนึ่ง
ใช่
เอ่อคุณชัยคุณชัยเรื่องที่สามอ่ะ
ใช่ ใช่คุณชัยรัชานนท์
เออเออที่เป็นสาวบ้านป่า
อ่า มีมูลป่ะน้องแกะว่าไงน้องแกะ
ใช่
อืม
น้องแกะน้องแกะว่าไงคะลูกหิวข้าวเหรอคะขอพักก่อนนะฮะก็ช่วยกันทำมาหากินก่อนนะฮะก็บอกว่าไม่จริงหรอกนะฮะเพราะคุณต้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่า
อืม เออ
ปุ๊บปั๊บรับโชคอะเนาะก็
อืม
ศึกษาใครก็ค่อนข้างศึกษานานเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่สัมผัสมาแล้วนะฮะเพราะว่าการการที่คุณต้องก็จะมีแฟนเนี่ยเขาเขาคุยหรือว่าเขาคบหาดูใจเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควร
อืมที่มีข่าวออกมาเขาบอกว่าคุณพลอยเนี่ยกำลังจะขึ้นแท่นเป็นนางเอกเบอร์ล่าสุดของค่ายชนลำพีที่คุณต้องเป็นผู้จับด้วยนะคะ เรื่องกระสือมหานคร
อืม
อาจจะเป็นการพวินคิดว่าอาจจะเป็นมุมที่บอกว่าอาจจะโปรโมทหรือเปล่าโปรโมทละคร
เออนั่นน่ะสิ
อุ้ยแต่ถ้าโปรโมทขึ้นมาแบบนี้มันก็ดูอาจจะเป็นข่าวลบนะแต่ไม่แน่
หรือเปล่า
นะ
หรอกคนอาจจะจับตามองว่าเฮ้ยสงสัยคงต้องดูที่นางเอกใหม่อ่ะก็เป็นไป
อืม อ่า
อืม
ได้
แต่มากกี้เนี่ยเรื่องมากกี้ก็เล่นกับคุณเอ่อเรื่องของค่ายคุณต้องเนี่ยก็คือเรื่องของรักบุญสอง
อ๋อ
อืม
เออใช่
อ่ะก็มีงานกันอยู่ทั้งคู่
เออเออ
ใช่
ใช่ไหมอ่ะแต่ก็จบสวยนะนะฮะแล้วก็ออกมาเปิดเผยกันแล้วนะครับก็
เออเออก็เลยกลายเป็นประเด็น
อืม
ค่ะ
เป็นกำลังใจหวังว่าคงจะผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยดี
ใช่ครับผมเชื่อว่าจะได้ดี
ครับผม
อืม
แน่นอนสำหรับเรื่องความรักของทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะในระหว่างนี้ก็อยากจะบอกว่ารักษาตัวให้ดีๆ
โอ้
ได้เพราะเดี๋ยวโดนหมายปองแน่นอนออกไปจากตรงนี้นะฮะ
นะครับ ถูก นะครับแล้วก็มานั่งอยู่ในรายการนี้
ช่วยคุมกันด้วยนะครับ
เตือนไว้เลยนะฮะว่าศัตรูเพียบอาจารย์
บอกว่าเออนี่คือน้องแกะทางนั้นโยนให้น้องแกะนะน้องแกะเป็นคนพูดภาวินไม่ได้เป็นคนพูด
<laughs> เออ เออเออ เออ
แกอายุไม่ยืนแน่เลยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นสีดำแล้วนะฮะไม่ใช่สีชมพูแล้วนะฮะ
เออโดนป้ายสีนะ
ครับผมนะฮะอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับของ
ค่ะ
EFM on ที วี ในวันนี้ครับทุกประเด็นร้อนเจาะลึกกว่าใครเพื่อนก็เลยนะครับสดๆทุกวันที่นี่สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับต้องขอบคุณด้วยสำหรับคุณภาวินแล้วก็น้องแกะนะฮะแล้วกลับมาพบกันในวันพรุ่งนี้นะครับกับอั๋นกับอาร์ตกับอ๋องกับดาด้าและก็ทีมงานนะครับวันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ